เฮ้ย เฮ้ย ดูท่านอนสิ ดูท่านอนสิ นางงามในทุ่งนาเขาเรียกเนาะ ฮะ นางงามในทุ่งนา เนาะ อุ้ย อุ้ยคนสวยเอ้ย อะไรเนี่ยลูกกระเดือกเหรอ โอ้ อุ้ย อุ้ย อุ้ยมันเขี้ยว มันเขี้ยวสายป่านเอ้ย ไม่กระดิกเลยเนาะ ไม่กระดิกเลยเนาะนอนเฉยเลยเนาะ นอนเฉยเลยอุ้ยมันเขี้ยว สายป่านสายป่าน มาลูกมาเร็ว ลูกมาเร็ว